สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พามาชมเคียวริสึนะครับ สองหก ขวัญใจสายรับจ้างเลย เอ่อถ้าใครถ้าใครที่มาที่ร้านเนี่ยส่วนมากเลยนะ เวลาเขามาเลือกเคียวริสึนะ ผมจะบอกแอบบอกเขาเลยนะว่าพี่เวลาซื้อให้ซื้อลานตัวใหญ่ๆแบบนี้ ซื้อเครื่องที่ลานตัวใหญ่ๆแบบนี้เหตุผลก็คือคอยไฟมันทนกว่า ตัวอื่นอ่านี่นี่แอบบอกเลยนะ นะครับ ตัวนี้ปกติขายอยู่ สี่พันแปดร้อย สี่พันห้าร้อย แต่ตัวนี้เอาไป สามพันเก้าร้อย บาทรวมจัดส่งครับเคียวริสึสองหก ทำไมเขาถึงนิยมนะครับ มันเบาครับ มันเบาลานสตาร์ทเบา น้ำหนักเบา ที่ที่สำคัญนะครับ ตัดได้ทั้งวันครับ ไม่มีเก๊ครับ ตัดได้ทั้งวันเลยตัวเนี้ย นะครับ แล้วส่วนมากพี่ๆที่ซื้อเนี่ยทรงนี้เลยเนี่ยจะเอาไปตัดข้าวดีด เยอะมากเลยนะครับ แบกขึ้นบ่านะครับ ตัวนี้เนี่ย อ่ะ สามพันเก้าร้อย รวมส่งนะฮะ สวิตช์ปิดเปิดเคียวริสึเนี่ยจะดันขึ้นข้างบนแบบนี้ อ่ะเปิดนะปิดก็ดันลงล่าง คันเร่งก็เป็นลักษณะค้าง ของแถมมีใบมีดใหม่บางย่าและสายสะพายนะครับลานสตาร์ทเบาเครื่องดีมีประกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันและดูแลให้ท่านตลอดอายุการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปฟังเสียงสักนิดหนึ่งก่อนสำหรับใครที่เพิ่งได้รู้จักเคียวริสึนะฮะ ผู้หลักผู้ใหญ่แม่บ้านผู้สูงวัยนี่ ตัดดีมาก หลายคนซื้อไปก็ประทับใจนะแบรนด์เนี่ย เดี๋ยวลองไปฟังเสียงดูนะฮะ ตอนนี้เข้ามาอยู่ในสตูแล้วครับ เป็นเบนซินสองจังหวะ ยี่สิบหก ซีซีนะครับ ก็ น้ำมันก็ผสมออโตลูปด้วยนะครับ หาน้ำมันมาเติมนิดนึงครับพี่หุดมีมีแล้วเหรออ่ามีแล้วอ่ะ อ่า เปิดสวิตช์ครับ แยกน้ำมัน ให้รู้สึกว่าตึงมือนะฮะแล้วก็งัดชกขึ้น ลากสตาร์ทอย่างเดียวลากออกนะครับ ไม่ต้องกระตุกนะฮะอ่าพอติดแล้วปุ๊บเอาชกลงเลย รอบดีมากเลยครับเสียงแว้นๆครับอ่าดับเครื่องดึงใหม่ครับลากออกเฉยๆนะครับไม่ต้องกระตุกนะครับนี่เบา น้ำหนักแค่สี่โลกว่าเองนะครับ นะครับใครที่ชื่นชอบแบรนด์นี้ เช่นเดียวกันกับ สายรับจ้างแบบมืออาชีพเนี่ย จัดไปได้เลยพี่ลดราคาพิเศษให้ไปเลย สองพันเก้าร้อย บาทเอ้ย สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ รวมส่งให้แล้วนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางเพิ่มสองร้อยบาทครับพี่สวัสดีครับ